จากเงินทุน ห้าพัน ดอลลาร์ กลายเป็นพอร์ตเทรดมากกว่า หกจุดเจ็ด ล้านดอลลาร์ ภายในเวลาไม่ถึง สอง ปี จนถูกหลายกองทุนแบน เพราะทำกำไรมากเกินไป กลยุทธ์ของ Andrew NFX ที่ทำให้เขาประสบความสำเร็จมี สาม ส่วนหลักๆ คือ ส่วนแรกเขาแยกเทคนิคการเทรดออกเป็น สอง ช่วงคือ ช่วงสอบกับช่วงเทรดจริง ในช่วงสอบเขาเทรดเชิงรุก ใช้ความเสี่ยงสูงเพื่อให้ผ่านเร็วที่สุด แต่พอได้บัญชีจริงแล้ว เขาเทรดแบบใช้ความเสี่ยงต่ำ ตั้งเป้าหมายทำกำไรแค่ หนึ่งถึงสองเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือน ส่วนที่สองคือ การนำกำไรไปต่อยอดลงทุนซื้อบัญชีเพิ่ม เริ่มจาก หนึ่งถึงสอง บัญชี แล้วค่อยขยายเป็น สิบแปด บัญชี โดยเขาใช้ระบบ Copy Trade เพื่อกระจายออเดอร์จากบัญชีหลักไปยังบัญชีกองทุนทั้งหมด ส่วนที่สามคือ การเทรดด้วย Time Frame ใหญ่ และมองหาจุด Liquidity Objective เทรดเฉพาะช่วงตลาดเคลื่อนไหวจริงเช่น ช่วงเปิดตลาดนิวยอร์ก win rate ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ อาร์ อาร์ อยู่ที่ หนึ่งต่อหนึ่ง ถึง หนึ่งต่อสอง เขาเชื่อว่าจิตวิทยาสำคัญกว่าเทคนิค ต้องสร้างวินัย ความสม่ำเสมอ และควบคุมอารมณ์ให้ได้ เขาใช้เทคนิคจินตนาการว่าตัวเองเป็นใครในอีก ห้า ปีข้างหน้า แล้วเริ่มใช้ชีวิตเหมือนคนคนนั้นตั้งแต่วันนี้ ถ้าคุณกำลังสอบกองทุนอยู่ กดติดตามช่องนี้ไว้ เพื่อเรียนรู้และพัฒนา skill การเทรดไปด้วยกันครับ